สวัสดีครับ เจอกับน้องดิวในวันที่สี่นะครับวันนี้นะครับในการ ปรับสภาพรถยนต์ใช้แล้วนะครับหรือว่าวันนี้เป็น day สี่นะครับที่ทำไว้นะครับผมก็เนื่องจากต่อเนื่องจาก วันที่สามนะครับของการปรับสภาพในการซักเบาะซักพรมนะครับ วันนี้หลังจากวันวันที่สามแล้วนะครับน้องวันก็ได้ประกอบเบาะประกอบพรมซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้วันที่สี่ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการปรับสภาพรถยนต์ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนสุดท้ายของการปรับสภาพรถยนต์ใช้แล้วน้องวันทำอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็รถจะเสร็จแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับ ก็หลังจากการซักเบาะซักพรมนะครับของ วันที่ สามนะครับวันนี้ก็เป็นวัน ที่สี่ของการปรับสภาพรถยนต์ใช้แล้วนะครับก็จะวันนี้อากาศดีนะครับอากาศดีมากนะครับแดดดีมากเลย ตอนที่เราซักเบาะซักพรมตอนนั้น ฝนนะครับฝนตกนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีมากนะครับ ตอนนี้ รถก็ไปอยู่ใน พื้นที่เปียกอีกครั้งนะครับ ไม่ทราบว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการทำอะไรครับน้องวัน
ครับ ลูบดินน้ำมันครับ
เป็นการลูบดินน้ำมันนะครับ เราจะลูบทุกส่วนนะครับทุกชิ้นของรถนะครับ การลูบดินน้ำมันทำให้ผิวของรถนะครับ ลื่นนะครับก่อนที่จะทำการขัดสีนะครับเดี๋ยวจะมีขั้นตอนการต่อไปหลังจากลูบดินน้ำมันเสร็จนะครับ ลูบทั้งคันนะครับแล้วก็เราจะมีการขัดสีนะครับ ขัดขัดหยาบนะครับ แล้วก็ขัดละเอียดครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว มาดูกันนะครับ ว่า ขัดสีขั้นตอนขัดสีเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องวัน ขัดดินน้ำมันนะครับลูบดินน้ำมันให้หมดทั้งคันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ตอนนี้เวลาสิบโมงนะครับน้องวันก็ได้ ขัดดินน้ำมันเสร็จแล้วนะครับลูบดินน้ำมันเสร็จแล้วก็อยู่ในตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการขัดสีแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็เป็นการลูบดินน้ำมันนะครับช่วงเช้าแปดโมงถึงเก้าโมง ตอนนี้สิบโมงก็ อยู่ในขั้นตอนการขัดสีนะครับผม ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการขัด ขัดหยาบนะครับ น้ำยาขัดหยาบ ขั้นตอนการขัดก็ มีสองขั้นตอนนะครับก็มีขัดหยาบแล้วก็ขัดละเอียดนะครับขัดหยาบนี่ก็คือเดี๋ยวเราต้องขัด น้ำยาขัดหยาบ ทั้งคันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอขัดหยาบเสร็จปั๊บก็เอารถไปล้างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาขัดด้วยน้ำยาขัดละเอียดนะครับ ขัดด้วยน้ำยาขัดละเอียดนะครับ แล้วก็เอารถไปล้างนะครับแล้วก็ทีนี้ก็มีการลงคาลูบ้าเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้น้องวันขัดหยาบให้เสร็จทั้งคันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนน้องวันขัดละเอียดนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้ก็เวลานะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับน้องวันก็ได้ ขัดสีนะครับขัด ขัดหยาบนะครับเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เอารถเข้าล้างนะครับ นี่คือขั้นตอนการขัดขัดสีครั้งแรกนะครับก็คือขัดหยาบนะครับหลังจากเราขัดหยาบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอารถมาล้างน้ำยาขัดหยาบนะครับ คราบต่างๆนะครับออกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้กำลังล้างน้ำยาขัดหยาบออกอยู่นะครับ เพื่อ อพอล้างเสร็จนะครับเช็ดให้แห้งแล้วก็จะไปขัดละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ รู้สึกว่าเวลาขัดหยาบ โฟมจะเกาะรถดีกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องวัน ล้างรถเสร็จนะครับ ล้างน้ำยาขัดหยาบเสร็จแล้วแล้วก็ทำความสะอาดรถเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวตอน ขัดละเอียดเดี๋ยวผมพามาดูอีกรอบนึงนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ให้น้องวันล้างทำความสะอาดนะครับ น้ำยาขัดหยาบออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอน ขัดละเอียดเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ ขัดละเอียดนะครับถึงขั้นตอนการขัดละเอียดแล้วนะครับหลังจากล้าง ทำความสะอาดรถเมื่อกี้นะครับ เราก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ ขัดละเอียดนะครับมาดูมาดูกันครับการขัดละเอียด ก็น้ำยาที่ใช้ก็คนละเบอร์กันนะครับน้ำยาขัดนะครับ ก็เป็นเบอร์ละเอียดกว่าเดิมนะครับ ด้านหน้านี้ก็ก็มีอีกขั้นตอนนะครับหลังจากขัดละเอียดเสร็จนะครับก็เป็นการลงคาลูบ้านะครับทำให้สีขึ้นเทาฮามนะครับ หลังจากการขัดละเอียดเสร็จนะครับก่อนลงคาลูบ้านะครับก็ต้องเอาไปล้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ เอาไปล้างน้ำยาขัดออกอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ มาลง คาลูบ้าแล้วก็หลังจากลงคาลูบ้าเสร็จนะครับก็จะมีการ แว็กทำความสะอาดนะครับเก็บงานต่างๆก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการล้างทำความสะอาดแล้วก็แว็กนะครับแล้วก็เก็บงาน โดยการลงแว็กนะครับลงแว็กห้องเครื่องลงแว็กในภายในรถนะครับแล้วก็ ทำแว็กล้อ ดูความสะอาด ขั้นตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอันการเสร็จขั้นตอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถออกมา เป็นยังไงนะครับสวยขนาดไหนนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องวันเขาขัดต่อจนรอบคันนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลังจากเสร็จแล้วเสร็จทุกขั้นตอนแล้วรถคันนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่า ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ เก็บงานนะครับเวกลงเวกนะครับลงเวก ห้องเครื่องเวกในห้องโดยสารนะครับ อยู่ในขั้นตอนเก็บงานหลังจากการขัด ละเอียดเสร็จนะครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ลงเวกนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับหลังจากลงเวกเสร็จก็เก็บงาน เล็กๆน้อยๆแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ลงเวกนะครับ ตอนนี้กำลัง ตัวรถจะเป็นคราบคาลูบ้านะครับน้ำยาคาลูบ้า น้ำยาลงให้มันเฮาหามนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องก็ได้เวกเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ใหม่มากนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับผม สวยเหมือนรถใหม่นะครับ ตอนนี้น้องวันก็กำลังเช็ดคาลูบ้านะครับ น้ำยาคาลูบ้า เดี๋ยว ต่อไปก็มาดูตอนรถเสร็จนะครับ ให้น้องวันเก็บงานให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนรถคันนี้จอดบนโชว์รูมนะครับว่าจะสวยขนาดไหนอันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับการ เก็บงานและการเวกต่างๆนะครับผม เดี๋ยวให้น้องวาน้องวันเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนที่จอดเป็นโชว์รูมกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องวันเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับตอนนี้รถก็ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการปรับสภาพนะครับทั้งสี่วันนะครับผม ก็วันนี้รถก็ได้ขึ้นมาอยู่บนโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ารถเสร็จแล้วนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับขั้นตอนทั้งสี่วันนะครับทำด้วยความละเอียดนะครับรถยนต์ใช้แล้วหรือรถมือสองที่ Honda บางกุ้งนะครับเราทำ ทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับตั้งแต่นำเข้าให้ช่างเช็ควันแรกเลยนะครับเราจะนำให้ช่างเช็ครายละเอียดต่างๆนะครับว่ารถ มี บกพร่องตรงไหนบ้างต้องแก้ไขตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งรถคันนี้ก็ เต็มร้อยครับไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้รถก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสี่วันวันที่หนึ่งก็มีล้างห้องเครื่องนะครับผมหนึ่งวันนะครับวันที่สองล้างซุ้มล้างขอบต่างๆแล้วก็ร่อนกันสนิมนะครับส่วนวันที่สามก็มีซักเบาะซักพรมนะครับแล้วก็วันที่สี่ขัดเคลือบสีแล้วก็เก็บงานนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับรถก็ได้จอดอยู่บนโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ รถอยู่ข้างหลังผมนะครับ คันนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปเดินชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะครับ รถคันนี้เป็น City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับตัว เอช วี นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับลูกค้าได้คันนี้ติดจองเรียบร้อยนะครับลูกค้าได้จองไว้เรียบร้อยแล้วรอรอไฟแนนซ์ผ่านนะครับ รอไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ก็ได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยจองเรียบร้อยนะครับก่อนเข้าปรับสภาพนะครับ ก็ดูนะครับรอบๆก่อนนะครับ ว่าความสวยงามด้านนอกนะครับเป็นยังไงนะครับ ออกสวยมากครับ นี่ภายนอกนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ ไม่ต่างอะไรกับรถใหม่เลยนะครับตอนนี้นะครับ จะไปดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับ ภายในนะครับ เบาะซักพรม โดยรวมสวยนะครับสะอาดหมดจดนะครับ ด้านหลังนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ไม่มีสิ่งสกปรกใดๆอยู่เลยนะครับผม ล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ครับก็ชมกันแล้วนะครับว่ารถหลังจากปรับสภาพเสร็จนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็สวยงามนะครับผมอ่าก็ คลิปหนึ่ง สอง สามนะครับสี่นะครับทั้งสี่วันนะครับวันนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวันที่สี่นะครับน้องดิวก็ขอ จบ ขั้นตอนนะครับการปรับสภาพนะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าคอนเทนต์ของการปรับสภาพนะครับทั้งสี่วันนะครับไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว น้องดิวจะทำอะไรต่อไปนะครับแนะนำในส่วนไหนเดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ น้องดิวขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามและก็ที่รับชมกันนะครับ ครับสวัสดีครับ